เอากราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องไทยอีสานบ้านเฮาทุกคนนะครับเด้อ มื้อนี้พ่อครับลุงโบคือเก่านั่นแหละครับ มื้อนี้ลุงโบพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งการหาปลาพี่น้อง อยู่ทางพี่ล่ะพี่น้องอยู่บ้านบุงแก้วตำบล หนองบัวใต้ อำเภอโนนสังจังหวัด หนองบัวลำพูพี่น้องฝายบักไงพี่น้องเอ้ยกัน น้ำลำพะเนียงครับผม เอา มื้อนี้อยู่ไสแล้วว่าซั่นอยู่บ้านบุงแก้วพี่น้อง ตำบลหนองบัวใต้ อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูว่าซั่นว่า เอาทั้งพุ่นกับวานลงแหไปแล้วครับผม แหเรือ มีเรืออยู่ลำเดียวแต่ว่าตอนนี้วานลงไปแล้วแห แต่ว่าคนไปใส คนก็ลอยอยู่ข้างเรือละพี่น้อง ทั้งนี้ก็เจ้าลอยน้ำเก่งว่ายน้ำเก่งพี่น้อง ถือว่า พวกละครับเป็นเรื่องง่ายๆครับผม ตอนนี้แหถือปลาหรือถือไม้หรือถือค้อนหรือถือหินครับ เอาธรรมจอบเบิ่งพี่น้อง เอา เบิ่งบรรยากาศ เทิงสะพานพี่น้อง คนเต็มไปเบิดมาหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ยเอา ส่วนใหญ่ก็เป็นเซียนเบส พวกละครับเต็มสะพานเลยพี่น้อง สำหรับเซียนแห ทั้ง บ้านบุงแก้วว่าสั่นพี่น้อง ปลาหลายครับผมแถว น้ำลำพะเนียงพันนี่ ปลาหลายครับเป็นลำห้วยบักใหญ่ครับ เอามึงจะว่านี่พี่น้อง มาเบิ่งกันครับผม ไหวบ่ว่าสั่นว่า วดโป้คักเนี่ยพี่น้องปลาหลาย เห็นโดงเดงโดงเดงอยู่พี่น้องเอ้ย เอา เบิ่งแหครับเบิ่งแห เอาเบิ่งกันพี่น้องแหลำเดียวแห พื้นเดียวนี่แหละครับวานแล้ววานอีกครับ เอาติดอีกแล้วพี่น้อง ขางยากจักหน่อยอยู่ครับจังหวะนี้ครับ เรือแล้วครับเรือแล้วครับ
หาแม่ยาแดงนั่นเอาซื้อโล10 บาทอยู่
น้ำก็ไหลค่อนข้างแห้งพี่น้อง เอา เบิ่งจังหวะนี้พี่น้องมันยังละบัดนี้อาญาเลยบัดนี้ เอามา
แม่นบัดนี้
เอาพี่น้องไม่ยังละครับเต็มแหเรารถเอา วดไหวบ่ซั่นละ บ่ละพี่น้อง วดไหวบ่ปวดไหวบ่ว่าซั่นเอามา วดพ่อคักเนี่ย เอาพวกละพี่น้อง แหอากลากเลยครับ เอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาเบิ่งกันครับ สุดยอดครับ จักกิโลแล้วนะ ปวดพวกเนี่ยเอามา มื้อนี้โลละ15 บาทพี่น้อง ผมว่าโลละ10ผมว่าหลายก็นี่ครับ สุดยอดครับสุดยอดเอาเต็มลำเรือเลยปลดอยู่เบิดมือกับบ่แล้วพี่น้อง เอาสุดยอดครับ ปลดอยู่เบิดมือกะบ่แล้วไปแล้วพี่น้องไปปลดแล้วครับ